น่านอนเพย์เกมนะครับกับ Project Zomboid นะครับเพย์เกม Project ของเรากับพรานป่าของเราที่ไปไหนไม่ได้นะครับอยู่ในศูนย์อพยพนะครับก็ทำอาหารกินอ่านหนังสือแล้วก็เอาโซฟามาวางไว้นะครับผมเขาก็ใช้ชีวิตแบบว่าอยู่ตรงนี้มาวันที่2แล้วนะครับผมเบื่อหน่ายแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรเลยตอนนี้นะครับผมก็อยู่ชิวๆไปนะครับเราก็แค่ทำอาหาร ทำกับข้าว อยู่ยาวๆนะครับผมชีวิตแบบว่าไม่มีซอมบี้นะครับแต่ว่าเหมือนกักตัวนะเหมือนคนที่เป็นโรคข้างนอกเป็นมีโควิดระบาดนะครับเราก็กักตัวอยู่ในบ้านที่แบบว่า ห้องครัวก็ใหญ่เห็นไหม ห้องหนังสือก็มีนะครับผมพวกคุณเป็นคุณจะเบื่อไหมแต่ถ้าคุณก็อยู่ในตัวคนเดียวในโลกใบนี้นะครับโลกของซอมบี้นะครับก็กองไป นะครับผม อย่าง พรานป่าของเราก็ศึกษาเกี่ยวกับช่างไม้นะครับเผื่อได้เข้าป่าหรือว่าหนีที่ต่อไปของเขาก็คือน่าจะหนีไปในเมืองนะครับเอ้ยหนีเข้าไปในป่านะครับผมแล้วก็เรียนรู้อ่านหนังสือปืนอ่านหนังสืออะไรไปนะครับชิวๆนะครับผม แต่ก็ไม่มีอุปกรณ์ในการก็เรียกว่า เดินป่าเลย <laughs> น่าจะลองไปหาตอนไฟดับหรือว่าซอมบี้บุกเข้ามาแล้วผมก็อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมเอาล่ะแล้วก็ตกเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หยิบอาหารขึ้นมากินดูดิชีวิตแบบ พาสต้า2ชามที่ทำเอาไว้ก็ชิล นะครับผม ชิลไปครับหิวก็กินนะครับอาหารสดก็พร้อมทำอาหารไปเรื่อยนะครับตอนนี้นะครับผม แต่กระทะทรงลึกเนี่ยทำอาหารได้แน่นอนนะครับเอากระทะทรงลึกเติมน้ำเข้าไปนะครับ โอ้โหชิลจัดเลยอ่ะชีวิตแบบว่า ชีวิตติดอาหารนะครับเนี่ยพรานป่านี่แหละที่จะอ้วนผมดูแล้วนะครับ พรานป่าแต่ไม่ได้อยู่ในป่า <laughs> อ้าว เนื้ออยู่ไหนเนื้อ กินได้หมด สตูเนื้อ อ้าวเฮ้ยไม่มีเนื้อเหรอ ผักก่อนแล้วกันอ้าวทำผัก ใส่ผักเข้าไปเยอะๆเข้าไปไหนละ อ๋อนี่ ใส่ข้าวโพดว่ะรอบนี้ทำแบบสตูข้าวโพดนะครับ ใส่นม ใส่ ผักเข้าไปใส่ผักอีก ใส่เครื่องปรุงน้ำมันมะกอกเข้าไป ความกระหายแบบลดเยอะมากเลยคือความทุกข์ใจเนี่ยลบ9เลยนะ ลบ9 ลบ19ทุกวันนะครับผม ใส่ผักเข้าไปนะครับเป็นสตูผักนะครับกินผักเยอะๆร่างกายแข็งแรงนะครับผมไปเราไปย่างเลยโอ้โหวิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวนี้แหละนะครับออกกำลังกาย นะครับ แล้วก็เปิดเตานะครับระหว่างที่รอมันสุกก็มากินไอ้พวก ผัดนี้นะครับ ผัดถั่วลิสงนะครับหยิบมา ใส่ชามผัดถั่วลิสงก็จัดใส่กินแบบว่าเหมือนถืออย่างนั้นนะ โอ้สุดยอดไปแล้วก็ปรุงของจากกระทะอีกนะครับดูดิ โอ้โหเชฟมือหนึ่งว่ะ แล้วก็อันนี้แช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำนะครับ อุ้ยมีไข่ด้วยเนี่ยทำไมเราไม่ตอกไข่ใส่บ้างนะครับผมชอบกินไข่นะ อันนี้สุกแล้วนะครับปิดนะครับ โอเคปิดแล้วก็หยิบขึ้นมา ใส่ชามไว้นะครับสตูอันนี้สตูผักเหมือนกันนะครับ เนื้อก็มีไม่กินเนื้อวะ <laughs> กระทะทรงลึกติดตัวไปนะครับส่วน อาหารในชามนี้แช่เย็นไว้นะครับนี่ของแช่เย็นเต็มเลยนะครับโอ้โห ชิลจัดๆเลยวะอิ่มแบบอร่อย แล้วก็งานช่างไม้นี้อ่านจบแล้วเก็บเข้าไป อันนี้เก็บแล้วเก็บเข้าไปพอปลูกจบแล้วเก็บเข้าไปนะครับแต่จะอ่านทีละอย่างทีละอย่างแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ยาวๆนะครับผม ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราอ่านตกปลาในเรื่องต่อไปแล้วก็อ่าน หนังสือตกปลานะครับผมอ่ะ แล้วก็นั่งแล้วก็หลับคาโซฟาไปนะครับผม แล้วก็ผ่านไปวันที่2อย่างง่ายดาย <laughs> หลวงพ่อตุยเหรอตุยแล้วครับหลวงพ่อแต่ว่าจะตุยยังไงไปลุ้นเอานะครับผม เช้าวันนี้ โอ้ตี 4คือไม่มีอะไรทำจัดจะตื่นมาตี 4แล้วครับรอดมาวันหนึ่งวัน19ชั่วโมงนะครับสำหรับ เจ้าหน้าที่ควบคุมสัตว์หรือว่าพันอ่องของเรานะครับพันอ่อง ดูสิ ผีก็ไม่บุกแล้วนะครับมันไม่เห็นเรามันก็ไม่บุกเข้ามานะครับผม ผมก็ไม่ไปไหนเหมือนกันนะครับผม เอามันยังเคาะอยู่เหรอเปิดไฟดิ เฮ้ยมันยังเคาะกันอยู่อีกเหรอ แล้วเคาะเมื่อไหร่จะพังเคาะอย่างนั้นนะ เอาเพลงบิ้วเพลงบิ้ว อย่างน้อยก็ เราก็เห็นซอมบี้นะครับเป็นขวัญตาของเราวันหนึ่งนะครับก็มองดูพันอ่องก็มองดู ถ้ามันทุบเข้ามาได้เราก็จะออกทางนั้นแหละนะครับผมก็จะไม่ทำอะไรมันเพราะผมทำอะไรมันไม่ได้ก็ปล่อยมันไป <laughs> ไป ยาวๆยาวๆเรามาทำกับข้าวกินนี่ไง อาหารผัดมันต้องใส่จานนะครับผมไม่มีจานนี่เอง เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้วัตถุดิบยังมีอยู่ในนี้อีกเหรอ เอาไปด้วยนะครับ เอาไปเอาหมดนะครับวัตถุดิบในตู้เย็นนะครับ ไปเนี่ยห้องพักเรานะครับ หิวนิดอ่ะหิวอีกแล้วนิดนึงหิวอีกแล้วนะครับเฮ้ยไม่ได้ละยอมให้หิวไม่ได้นะวางของไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน วางของไว้ บนนี้นะครับ โอเค โอ้โห ก็คือตัวเบาหวิวออกกำลังกายบ้างดีกว่าเนอะเพราะว่าถ้าเราไม่ออกกำลังกายเลยเอาเป็นว่า ตี 4เนี่ยออกกำลังกายนะครับออกกำลังกาย สุขภาพสิ พุงหลังเนี่ยดีที่สุดนะครับ10นาทีวันละ10นาทีอย่างสม่ำเสมอ นะครับเริ่ม ออกกำลังกายออกของออกด้วยโอเคฟึบ ฟึบพันอ่องนะครับก็ทำการออกกำลังกายวันละ10นาทีนะครับผม ปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำอาบท่าในนี้แหละ อาบน้ำอาบท่าเสื้อผ้าก็ไม่ค่อยสกปรกเอาสกปรกเว้ยน่าจะเป็นเพราะเหงื่อนะเหงื่อเดี๋ยวอ้วนหมูกินแล้วก็นอน <laughs> ใช่ต้องออกกำลังกายบ้างนะครับ เสื้อยืดทำความสะอาดนะครับ กางเกงอะไรพานใส่จนถุงกางเกงถุงเท้าใส่เข้าไปนะครับ โอเคโอเคเฮ้ยอะไรมันเลอะอะไรข้างๆอ่ะ เฮ้ยข้างๆเราอ๋อมันมีแผลนะครับพันอ่องรู้สึกจะมีแผลจากเขาเรียกว่าแผลเป็นนะครับที่ เอวข้างขวานะครับจากการที่ว่าเขาเคยล่าสัตว์นะครับผมอ่ะ ก็ออกกำลังกายไปเรื่อยๆตอนนี้นะครับถ้าไม่หิวก็ออกกำลังกายไม่ออกกำลังกายก็ อ่านหนังสือนะครับมีแค่นี้แหละอ่ะดันพื้นสักหน่อยดันพื้นสักหน่อยนะครับ ดันพื้น10นาทีนั่งยองๆ10นาทีลุกนั่ง10นาทีนะครับเอาละเริ่มพันฮึบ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 โอ้พันฮึบ ฮึบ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 โอเคเรียบร้อยนะครับสะอาดตัวเองไหมไม่ได้โอเคไม่เป็นไรโอ้ยชิลจัดๆเลยวะ โอ้ กินองุ่นหน่อยกินองุ่นสักหน่อยแก้กระหาย มีอะไรแบบเอาไว้กินมั่ง แกะไข่ทั้งหมด สร้างสตูนี่ต้องมีไข่ว่ะ ใส่ไข่เยอะๆ โอ้ยสตูไข่เปลือกสีน้ำตาลว่ะใส่ไข่เข้าไปนะครับ สุ่ม อ่ะเรียบร้อยแล้วเอาไป ทำกับข้าวตามชามนี้นะอยู่อย่างเงี้ยวันๆนึงนะครับชีวิต <laughs> แล้วก็นี้ก็เปิดนะครับโอ้โห โอ้โหทำอาหารแบบ เวล2แล้วนะครับคือตัวละครตัวไหนก็ตามผมก็ เขาก็จะแบบว่า ทำอาหารเก่งทุกตัว <laughs> ปึ๊บมาใส่มาวางไว้ แล้วก็มีกินสักครึ่งหนึ่งเพราะมันไม่ค่อยหิวมากนะครับ โอ้แล้วก็ กันว่าอะไรโอ้โหแคลอรี่นะความเมื่อยล้า ระดับความเบื่อสูง น้ำตาลอุณหภูมิ โอ้โหแคลอรี่บานเลย <laughs> โอ้พันอ่อง ยาวๆยาวๆอันนี้วางไว้ วันนี้นะครับสำหรับสตู โอ้โหผัดยังกินไม่หมดนะครับวางไว้นะครับ โอ้โหกับข้าวเราเหลือๆว่ะ อาหารแช่แข็งนี่ก็ เอามาเขาเรียกว่าเอามาเวฟก่อน เปิด เอาอาหารแช่แข็งนี่ก็เอามาละลายได้เนาะ พวกเนื้อเนี่ยเอามาละลายก่อนไม่งั้นมันทำไม่ได้แน่ๆเลยผมรู้แล้วนะครับ นี่เหรอ เอาว่า ทำให้สุกว่ะทำให้สุก ทำให้สุกก่อนถึงจะทำอาหารได้นะครับ โอ้โห แล้วพรานอ่องก็ซิทดาวลงนะครับแล้วก็จากนั้นก็เอาหนังสือมาอ่านอ๋อหนังสืออ่านสักเล่มหนึ่ง การตกปลานะครับผมแล้วก็อ่านยาวๆไป พอดูก่อนลืมดู <laughs> ไม่ได้โอเคปิดได้นะครับสุกแล้วเอ้ยยังไม่สุกกุ้งนี่หว่ายังไม่สุก นี่กำลังไหม้หยิบมา ไข่ต้มสุกแล้วโอ้ไข่ต้มหยิบทั้งหมดเลยนะครับ เอาวะเบคอนสุกแล้วหยิบมาโอเค แล้วเนี่ยเนื้อพวกเนี้ย โอ้ อันนี้ละลายเรียบร้อยนะครับปิดไว้ก่อน โอ้สดและดิบนะครับแต่เอาไว้ทำอาหารได้แล้วถ้ามันแช่แข็งมันทำไม่ได้จริงๆด้วยมันต้องเอามาละลายก่อนเนาะอ่ะถ้าเพราะฉะนั้น 8 โมงเช้าก็หยิบหนังสือขึ้นมาอ่านนะครับอ่านไป ของสุกของสดก็มีอยู่ในตัวนะครับผม อ่านยาวๆนะครับกินนอนนะครับโรงเรียนกินนอน <laughs> โรงเรียนกินนอน อ่ะ เก็บ นิตยสารที่อ่านแล้วเก็บ ค้อนทุบเนื้อไว้เข็มขัดซ้ายโอเคนี่ซ้ายขวามีค้อนข้างหลังมีตะแกรงบอกว่า โอ้ยเสื้อผ้าตัวร่างกายสกปรกทำความสะอาด ชิวเริ่มหิวเริ่มหิว หิวน่าจะกินผัดแล้วกันเดี๋ยวจะเอาอะไรมาผัดนะครับไปนะครับกินทั้งหมดนะครับ ผัดผักแสนอร่อยของเรานะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผัดของใหม่นะครับทำกับข้าวไปด้วยนะครับ ความเบื่อลดลงไหม ปิ้งปองโอ้โหอร่อยขนาดนี้ไม่เบื่อเบื่อเบื่อไม่ลดลงได้ยังไงเนี่ย เอาเบคอนมาผัดนี่ไงเบคอนที่สุกแล้วมาผัดนะครับ เอากุ้งมาใส่ นี่มันผัดซอสก่อนใส่ซอสก่อนนะครับ พืชใบเขียวน้ำมัน อาหารทะเล ใส่กุ้งด้วยโอ้โห โอ้โห ของดีจริงๆเลยว่ะ แล้วก็แช่เย็นไว้นะครับ โอ้โหเรียบร้อย10 นาทีปุ๊บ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 เรียบร้อยดันพื้น10 นาที ปุ๊บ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 เรียบร้อยลุกนั่ง10 นาที ปุ๊บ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 เรียบร้อยพุ่งหลัง10 นาที ปุ๊บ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 เรียบร้อยเฮ้ยอันนี้มันมีความสม่ำเสมอด้วยอ่ะมันมีขึ้นด้วยนะดูดิเห็นไหม จะทำให้ความซุ่มเอาความไม่ร้ายจะทำให้ความซุ่มซ่ามมากขึ้นเอาวะแต่ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ความแข็งแกร่งมันจะเพิ่มขึ้นไงเนี่ย เราต้องทำให้มันสม่ำเสมอเข้าไว้โอเคแล้วก็นั่งลงนะครับ แล้วก็นอน ตอนบ่ายนะครับเอา ไปอีกแล้ววันหนึ่งโอ้โห2 EP โดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะครับผมว่า <laughs> ไม่เกิดเหตุก็อยู่ยาวๆนะครับอ้าวเริ่มเปียกปวดอ้อปวด เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายฉัน เมื่อยล้าจากการออกกำลังกาย <laughs> เจ็บคอด้วย กินอาหารแบบว่ากินนมกินของเย็นเยอะอะไรอย่างเงี้ยแหละ <laughs> โอเค โอ้เนื่องจากออกกำลังกายหนักไปนะครับผมทำให้พรานป่าของเราปวดเมื่อยกล้ามเนื้อลำตัวแล้วนะครับผมก็เป็นเช่นนั้นไป นะครับอยู่ยาวๆ วันที่3นี่ก็อยู่ยาวๆโอ้โหผมว่า โอ้ผีก็เลิกเคาะแล้วนะครับ มันเลิกเคาะแล้วอย่างงี้ผมจะอ๋อมันยังเคาะอยู่ มันยังเคาะอยู่โอ้ยเคาะทั้งวันทั้งคืนอ่ะเฮ้ยมันไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยมันก็หิวไม่หิวไม่กินอะไรบ้างเหรอนะถ้าหิวก็กินกันเองนะจะได้แบบว่าไม่ต้อง รอเรานะครับผม สงสัยเดี๋ยวเราขุนตัวเองให้อ้วนก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยออกไปให้กิน <laughs> เป็นอย่างนั้นไป นะครับผม อ่ะ อุ้ยพวกนี้ไม่ได้เอาแช่ตู้เย็นเหรอ ไม่ได้ไม่ได้เอาแช่ตู้เย็นด้วยนะครับ พวกชีสแผ่นอะไรพวกนี้นะครับ โอ้ย อ่ะทำอาหารกันต่อไปเรื่อยๆนะในชีวิตเนี้ยผมอยู่อย่างเงี้ยแหละนะครับ โอเค เอาไอ้นั่นมาทำอาหารต่อ ที่ทำไว้แล้วเมื่อวานหยิบมา เอ้า สุ่มทำได้อีกเหรอ พอแช่เย็นแล้วก็เอาแครอทมาใส่ได้อีกโอ้โห โอ้โห50แล้วนะ โอ้โหไหนดูดิ โอ้โหความหิวลบ50แล้วอ่ะ หยิบเลยหยิบเลยเอาไปผัดเอาไปผัดนะครับ ไปผัดเอาไปผัดเอาไปผัดวิ่งไปวิ่งมาเงี้ยเก่งนะครับ ใช้ชีวิตชิลจัด <laughs> อุ้ยเอาเปิดเอาไม่ใช้เตานั้นล่ะเตานั้นก็ได้ ทุกอย่างก็จะแบบว่า ปรุงสุกไปพร้อมๆกันทั้งเนื้อทั้งอะไรนะ <laughs> ถ้าสดแล้วก็เดี๋ยวเอาไปทำสตูได้นะครับผม เห็นไหมโอ้โหชิลจัดเลยเอาแล้วก็กลับมาที่กินอันนี้แล้วกันนะครับ หยิบไอ้หม้อนี้นะครับ ไปผัด ไปผัดไปผัด ปึ๊บ หม้อนี้ก็เปิด โอ้โหนี่ก็จะได้ทำสตูไปพร้อมกันโอ้โหก็คือแบบว่าทำอาหารทั้งวันนะครับน้องๆนะครับขนาดปวดเมื่อยนะครับก็ยัง ชอบในการออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายอีกระหว่าง10นาทีนะครับ เรียบร้อย10นาทีลุกนั่งโอ้โห โอ้โห อันนี้ก็ไม่สดแล้วอันนี้ไหม้แล้ว สตูไหม้หมดแล้วนะครับหยิบทั้งหมดหยิบทั้งหมด เราทำอาหารเสียเลยเนี่ย หยิบอันนี้ก็หยิบอันนี้ก็กินไก่แล้วกันกินไก่วันนี้กินไก่ แล้วก็ปิดอันนี้นะครับ แล้วก็ปิดอันนี้ด้วยนะ เอ้ยปิดปิดปิด โอเค โอ้โหกำลังไหม้ช้าไปนิดนึงไหม้แล้วโอ้ย ทำของเสียหมดเลยแต่ไม่เป็นไรหยิบมา ไปทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวของไหม้เนี่ยไปทำผมว่าน่าจะทำสตูได้นะ แต่ก็เอาไปแช่เย็นก่อนไหม้ก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ของไหม้หมดเลยเอาไว้ตู้เย็นที่3นะครับ พวกเครื่องปรุง ไหม้หมดเลย อุ้ย เวรละ โอ้โห แล้ว พานอ่องของเรานะครับจะมีชีวิตรอดได้หรือไม่นะครับ เพราะตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วห้องครัวโดนเคาะนะครับโอ้แย่จริง แล้วข้างนอกอะโอ้ยผมก็จะถึงบอกไงว่าผมอยากได้ไอ้ผ้าม่านนะครับ ข้างนอกก็เคาะไปเรื่อยๆนะครับโอ้มันยังไม่ไอ้นั่นเนี่ยไอ้ฝั่งนู้นก็เคาะแค่คนเดียวนะครับไอ้ตรงนี้เคาะตั้งหลายคนนะครับผม โอ้ยผ้าม่านไม่มีด้วยแถวเนี้ย เรียกมันมาทางนี้เรียกมาทางนี้เปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างได้ไหม เรียกมาทางนี้เฮ้ อะไรนี่เคาะเคาะ เฮ้ยมาทางนี้ โอ้ยมันก็เคาะอยู่ตรงนั้นน่ะไอเราก็ไม่อยากให้มันไปเคาะตรงนั้นไง เดี๋ยวหาผ้าม่านก่อน โอ้ แล้วผ่านป่าอย่างเรา จะได้ออกไปเพราะว่าผีซอมบี้มันเคาะนี่แหละดูแล้วนะ ก็อยู่ชิวๆไปก่อนนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผม ฉีกก่อนไม่ฉีกไม่มีแรงฉีกไม่มีฉีกทั้งหมด ฉีกกระโปรงนะครับ เฮ้ยห้องอุปกรณ์นะครับโอ้ยมีเตียงอยู่ตรงนี้ทำไมเราไม่มานอนเตียงวะ <laughs> เราแค่มานอนเตียงเนาะ เดี๋ยวค่อยมานอนเตียง เตียงในห้องนี้นะครับนอนได้นะครับ โอ้ยแต่เซ็งไอ้พวกนั้นอะ ไม่เป็นไรนะครับ มันบุกห้องครัวผมแล้วกำลังสนุกกับการทำอาหารเลย ฮั่นแน่ทำให้ผมตกใจ หมั่นไส้ไม่เป็นไร ย้ายที่พักที่พำนักแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็แค่ลงมาวันๆค่อยลงมาไอ้นี่ก็ได้เนาะ นมอะไรพวกนี้เอาไปด้วยนะครับ ต้องพกไปเดี๋ยวค่อยลงมาทำกับข้าวด้านล่างนะครับ โหเคาะรัวเลยว่ะพอกอนิดนึงแล้วเคาะรัวเลยไปแล้ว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 ไปนอนข้างบนแล้ว โอ้ยแย่เลยว่ะ คนกวนอย่างนี้ผมก็เซ็งเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวไปหาหนังสืออ่านในห้องหนังสือข้างบนก็ได้นะครับแล้วปล่อยมันเคาะไปนะครับแล้วตอนเช้าค่อยลงมาอะไรอย่างนี้นะ ค่อยว่ากันนะครับ โอ้ยพวกนี้นี่ ทำให้ชีวิตประจำวันในห้องครัวของเราก็ผิดพลาดไปได้นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับและพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้น่านอนของเราต้องขอตัวลาไปก่อน ลัคกี้นะครับทุกคน
นอนแน่นอนแน่นอนคืนนี้นอนแน่นอนแน่นอนอย่าบอกมันเลยนะ if you want มีเธอฉันนอนไม่หลับ baby no.